ตอนที่ไปกราบหลวงพ่อหลวงพ่อเขาถามอะไรไหม
หลวงพ่อถามถามเรื่องว่าทำไมถึงจะกราบจะกราบเท้าเลยผมเข้าไปลูบเท้าเลยนะเข้าไปกราบที่เท้าเลยยังยังมีรูปผมอยู่เลย
อ่า ครับ อืมอืม
ผมถ่ายท่านมา
อืม
หลวงพ่อไม่ยอมให้ให้ให้ถอยหลังนะหลวงพ่อถอยไม่ให้กราบไม่ให้กราบหลวงพ่อถามเลยว่า
อืม แล้วเล่าอะไรให้เขาฟังว่า
ก็ก็บอกบอกบอกว่าหลวงพ่อให้ให้ผมครับผมดีใจมากที่หลวงพ่อให้ผมหลวงพ่อก็ถามว่าให้อะไร ให้อะไรเองผมบอกให้ให้ของดีๆครับให้ดีให้ผมอยู่ได้ให้ผมเจริญรุ่งเรืองในที่การงานครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสอนอพระเครื่อง เอฟ ซี ในช่อง Sornor Channel นะครับ วันนี้ก็มาถึงกำแพงเพชรนะครับ มาพบ ลูกศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนนะครับที่อยู่กำแพงเพชรนะมาขายกาแฟอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับซึ่งเขามีประสบการณ์ มาเล่าสู่ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ แต่ก่อนเขาอยู่ที่เกาหลีนะครับเดี๋ยวมาฟังจากพี่เจริญนะครับว่าเขามีประสบการณ์ กับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนอะไรบ้างครับถึงมาอยู่ที่ตรงจุดนี้นะครับไปชมในคลิปกันให้ได้นะครับ ครับมาถึงแล้วครับเดี๋ยวมาทักทายกับพี่เจริญเจริญไทยครับสวัสดีครับพี่เจริญนี่ครับนี่นะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับขออนุญาตเปิดแมสนะครับผม
อ่าเนี่ยเจริญไทยเพราะระยะห่างอยู่แล้วครับนี่ครับตัวจริงครับเจริญเจริญไทย
ทานโทษครับ ครับผม
กาแฟชันเข้า
ใช่ครับกาแฟเชนเข่าแอดกำแพงเพชร
นี่แอดกำแพงเพชรนะครับที่ว่าอยู่เกาหลีใต้ใช่ไหม
ใช่ครับอยู่เกาหลีใต้ครับ
อยู่เกาหลีใต้นะครับแล้วก็มาทำมาหากินที่เมืองไทยอยู่เกาหลีใต้นี่ทำอะไรนะเป็นเชฟ
ทำอาหารครับเป็นเชฟอาหารไทยครับ
อ๋อเป็นเชฟ
ครับ
อืมส่วนใหญ่จะไปกินไอกาแฟสดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นกินไอกาแฟสด
จะใช้เป็นกาแฟสดครับ
อันนี้นะเป็นเตานะเตาหิน
เป็นเตาครับเตาหิน
อืม ขายดีลูกค้ามาต่อคิวเลยนะครับเนี่ย อืม แต่ข่าวว่าก่อนจะกลับมาเมืองไทยก็มีปาฏิหาริย์อะไรบ้างเนี่ย
มีมีปาฏิหาริย์ครับมีมีอยู่อ่า
อืมนี่ นี่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนนะครับเนี่ย
สองเรื่อง สองสองเรื่องครับผมเป็นศิษย์ที่ทางเพื่อนสายสายสายหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ
อืม
อ่าที่ได้ไปทำงานร่วมกันในเกาหลีนะครับไปเป็นเชฟด้วยกัน
ครับ
ที่เกาหลีแล้วก็แนะนำ
อืม
แนะนำให้เรารู้จักอ่าหลวงพ่อเพี้ยนซึ่งตอนแรกผมไม่รู้จักเลย
อ่าฮะ
เพื่อนได้เอาไปเผยแพร่ที่เกาหลีเอาพระไปแจกเอาผมได้ลูกอมรุ่นสองมา
ครับ
แล้วบางคนก็ได้เหรียญจิโกไป
อ๋อ ครับ
เนื้อเงิน ตอนนั้นไม่ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้นะครับแล้วทีนี้ผมก็
อือ
เพื่อนก็แนะนำให้ให้รู้จักเข้ามาที่เพจที่อะไรพวกนี้ครับที่เมื่อก่อนมีกลุ่มมีอะไรเงี้ย
กลุ่มหลวงพ่อเพี้ยนนะนะ
ครับครับทีนี้ก็เกิดเกิดความรู้สึกชอบ
ครับ
ชอบ ก็เลยศึกษาเรื่อยมาแล้วก็ศรัทธานะครับศรัทธา
อืม ครับ อืม
ทีนี้ก็อยู่มา ช่วงหนึ่ง ผมผมจะออกจากร้าน
ครับ
จะออกจากร้านที่เราเคยทำอยู่
อืมที่เกาหลีอะนะ
ที่เกาหลีครับทีนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจ้านายเขาจะไม่คืนเอกสาร
ครับ
เขาจะยึดเอกสารไว้เพื่อไม่ให้เราไปร้านอื่น
อืม
เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันทางด้านการค้ากัน
ครับ
เพราะนั้นผมก็เลยนึกถึงหลวงพ่อหลวงพ่อครับช่วยผมด้วยยังไงดลให้ใจให้เจ้านายเนี่ยคืนเอกสารให้ผม
อืม อืม อืม
เพื่อที่ผมจะไปหากินเพราะตรงนี้ผมอยู่ไม่ได้มันงานหนักแล้วเหนื่อยเหนื่อยมาก
ครับ อ่าฮะ
และเงินเดือนอีกอย่างยังไม่เงินเดือนมันอาจจะยังไม่เรายังไม่พอใจนะครับ
ครับ
ก็เลยบอกเขาว่าเรายังมีภาระที่ที่จะต้องจะต้องไปหางานแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยเพื่อที่เราจะปลดปล่อยอะ
อืม อืม ครับ
อยู่มาวันหนึ่ง เจ้านายมันเดินมาบอกเลยว่าเอ้ยยูจะกลับครับผมจะกลับเออเดี๋ยวไอจะคืนเอกสารให้มันเป็นเรื่องที่แบบหลายเดือนนะสามเดือนนั่นแหละเจ้านายกว่าเพราะคนก่อนหน้าผมออกไปก็ไม่คืน
อืม ครับ อืม
หลายคนออกไปก็ไม่คืน
ครับ
พอมาถึงผมอ่ะมันเดินมาบอกผมเลยว่ายูฉันจะคืนเอกสารให้ยูโอ้โหผมเฮ้ยมันใช่เหรอวะเพราะคนก่อนหน้าเนี่ยไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ผมก็ไม่มีหวังแล้วกะว่ายังไงต้องไปหาเอกสารใหม่แล้ว
อืม
แล้วมันมันยากแล้วมันแพง
ครับ
อย่างน้อยก็คือต้องไปสอบใบ license ใหม่
ตอนนั้นยังอยู่อยู่ที่เกาหลีนะ
สอบใบ license ต้องไปสอบใบ license ที่เมืองไทยแล้วกลับไปไปทำงานใหม่ถ้าถ้า
อ๋อ
ถ้าถ้าเราจะกลับไปอีกนะ
ครับ
ถ้าเจ้านายไม่คืนเอกสารนะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก
อืม อืม
อยู่ๆเขาก็คืนเอกสารมาให้ผม
ครับ
ผมก็ได้กลับมาแล้วก็อ่าไปไปสมัครงานที่ใหม่
อืม
กลับไปอีกไปสมัครงานที่ใหม่
กลับไปเกาหลีอีกเหรอ
ทีนี้ กลับไปเกาหลีอีกครับผมทำอยู่วนเวียนอยู่ประมาณเจ็ดปีครับ
อ๋อ ครับ
ผมก็กลับไปใหม่
อืม
กลับไปใหม่ทีนี้ก็อิ่มแล้วอยู่ครบเจ็ดปี
ครับ
ก็จะกลับบ้านแล้ว
อืม
ทีนี้จะกลับบ้าน ก็ขอหลวงพ่อเพี้ยนอีกแหละบอกหลวงพ่อผมเดินทางกลับขอให้ผม
อันนี้
ไม่มีไม่มีอะไรเดินทางปลอดภัยเดินทาง
อันนี้ขอรอบสอง อันนี้ขอรอบสองใช่ไหม
ครับผมของรอบสอง
อ่า
ถ้าเดินทางให้ให้สะดวกนะครับ อะไรประมาณเนี้ยก็ขอท่านนะ
อืม
อ่า จากการที่ผมเดินเดินทางผมแพ็คเป้อะผมโหลดของลงใต้เครื่องแล้วสามสิบโลตอนนั้นนะ
ครับ
สามสิบโลแล้วใส่บนบนแท็กนี่อีกยี่สิบปกติให้สิบโล
ครับ
ขึ้นเครื่องได้สิบโลนะในตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
ผมใส่ไปสักสิบห้าหรือสิบห้าหรือสิบแปดโลนี่แหละ
ครับ
พอพอขึ้นชั่งปั๊บเจ้าหน้าที่เกาหลีเดินมาบอกเลยว่าน้ำหนักผมเกินให้ยกของออก
ครับ อืม
ผมหลวงพ่อช่วยด้วยผมของจำเป็นทั้งนั้นเลยผมเอาออกไม่ได้เลยผมหยิบออกของสองชิ้น มีมีตำรวจตำรวจตมเดินมาสะกิดหลังผมบอกยูเก็บของแล้วรีบไปขึ้นเครื่อง
อืม
แล้วไม่ตรวจผมเลย
อืมอืม
ไม่ตรวจผมเสร็จอ่าพอมันจะออกด่านใช่ไหมจะขึ้นเครื่อง ตมไม่ไม่สแกนอ่ะไม่สแกนวัตถุระเบิดอ่ะเพราะทุกครั้งผมขึ้นเครื่องนี่เจ็ดปี
อ่า
สิบสี่เที่ยวถึงเกือบยี่สิบเที่ยวอ่ะผมโดนตรวจทุกทุกเที่ยวใช่ไหมฮะ
ใช่
เวลาขึ้นเครื่องออกเครื่องอ่ะ
ครับ
ผมไม่โดนตรวจเพราะว่าโก้งโก้งโค้งอ่ะโค้งคำนับผมเชิญผมอ่ะผมยืนงงเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ
อ่า
ผมก็เลยขอบคุณหลวงพ่อแล้วก็ตั้งใจที่จะมาหาหลวงพ่อที่วัดครับ
อืม อืม
ทีนี้ ผ่านแล้วผมก็มานอนอยู่บ้านเพื่อนมานอนอยู่บ้านเพื่อนเพื่อที่ไปหาหลวงพ่อทีนี้เป็นวันจันทร์มั้งหลวงพ่อจะไม่อยู่วัด
อืม
วันจันทร์เนี่ยหลวงพ่อจะไม่อยู่วัดออกกิจนิมนต์ ผมก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดู
นี่ประมาณปีเท่าไหร่
โอ้ตอนนั้นที่ น่าจะปีเก้าห้าศูนย์อะไรเนี่ยครับหลวงพ่อยังอยู่
อ๋อ อืม
ผมไปปรากฏว่า หลวงพ่ออยู่วัดเฉยเลย
อ่า
แล้วได้ได้กราบเท้าท่านครับตอนนั้น
อืม อืม
ได้กราบกราบเท้าหลวงปู่ครั้งหนึ่ง ก็หลวงปู่ถามว่า
ไป
ผมขอขยับไปใกล้ๆนะถามหลวงปู่ถามว่าจะทำอะไรผมบอกขอกราบเท้าครับ หลวงปู่ฮะ จะกราบเลยหรือ ผมบอกกราบครับ กราบครับเพราะว่าหลวงปู่ให้ผมให้ให้อะไรวะ หลวงปู่ถามผมว่าให้อะไรวะผมบอกให้ให้ของดีครับเออเออเอางั้นก็เอาผมว่าเข้าไปกราบแทบเท้าเลยในวันนั้นมีคนมีผมอะ
อ่า อืม อืม
ได้เข้าไปชิดตัวท่านคนเดียวตอนเช้านะคนอื่นไม่ได้เข้าอีกเลยลูกศิษย์ไม่ให้เข้าเพราะว่าช่วงนั้นหลวงพ่อเพิ่งฟื้นจากอาการป่วย
อืม อ่า
ไม่ไม่ให้เข้าไปใกล้เลย
อ๋อ ครับ
ผมเป็นคนแรกเลยที่ได้เข้าไปกราบแล้วก็ออกมาเสร็จปั๊บลูกศิษย์มาบอกไม่ให้เข้าอีกแล้ว ก็ก็เป็นเรื่องที่ หลวงพ่อหลวงพ่อให้อะนะเป็นเป็นเรื่องที่
ของดีที่ว่าพูดนี่คือพวกอย่าบอกนะอุปกรณ์ชงกาแฟ
อันนี้อันนี้มีส่วนครับมีส่วนผมก็ติดหลวงพ่อเต็มรถหมดอะ
อ๋อ
หน้ารถก็มีสติกเกอร์ ผมผมติดของหลวงพ่อหมดเพราะว่าการทำมาค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าผมผมจะอาราธนานะบอกหลวงพ่อว่าให้ช่วยผมทุกวันนะ
อืม อืม
ก็ก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะลูกค้าไม่ได้ขาดเลย
อืมเนี่ยครับลูกค้ามายืนรอคิว
ไม่ได้ขาด
เยอะ เว้นระยะห่างนะครับ แต่นี่ที่ถ่ายทำไม่ได้อยู่ใกล้นะครับเขาก็สามารถเปิดแมสห่างกันประมาณสองเมตร นะลูกค้าก็ใส่แมสกันทุกคน เนี่ยชื่อกาแฟนะนี่ครับ
ครับพี่
กาแฟเทียนเข้า ก็ได้มีโอกาสไปกราบหลวงพ่อเนาะ
ครับก็ก็เป็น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 ความโชคดีเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อจะไม่อยู่วัด
อืม
ด้วยความที่เรามีจิตใจ มุ่งมั่นนะเนาะตั้งใจที่จะมาหาท่านนะครับก็เลยได้ได้ได้พบกับหลวงพ่อแล้วก็ได้กราบ
นี่ครับที่
เป็นครั้งสุดท้ายเลย
แขวนติดตัวนี่ก็น่าจะเป็นจัมโบ้
ก็ครับล็อกเก็นจัมโบ้ครับ
จัมโบ้ เสื้อชมรมนะครับนี่นี่ก็เป็นคณะบริหารชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ
เสื้อชมรม
อยู่ด้านประชาสัมพันธ์ แถว กำแพงเพชรนะครับสาขากำแพงเพชรนี่นะครับประชาสัมพันธ์
ก็ถ้าอ่า ก็ใช้ความเชื่อมั่นนะเพราะว่าผมผมเชื่อมั่นใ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 นอ่าหลวงพ่อนะครับก็
อืม
ทำให้ผมมีอาชีพ ค้าขายนะครับแล้วก็อยู่อยู่ได้นะอยู่ได้โดยโดยโดยที่เรายึดเหนี่ยวมีสิ่งยึดเหนี่ยวคือ
อืม
หลวงพ่อนะฮะ
นี่ก็ บารมีหลวงพ่อเพี้ยนนะนะ
ครับผมทำให้เรามีอาชีพทำให้เราอยู่ได้
ทำให้มี อืม อืม
ก็ทำแล้วก็ทำบุญครับ
อืม
ทำบุญให้กับให้กับหลวงพ่อด้วย
อืม
บางทีก็มี คนเดินมาบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็ช่วยเหลือกันไปนะครับโดยที่เราเราไม่ยึดที่จะเก็บเงินทั้งหมดอะ
อืม ครับ
คนลำบากมาเราก็ช่วย
อืม
ก็แผ่บารมีให้หลวงพ่อครับให้ให้ ให้ให้กับทุกๆท่านในชมรม ลูกศิษย์หลวงพ่อเพี้ยน ที่เขาบอกผมก็คือเขาก็ค้าขาย
อืม
ค้าขายเหมือนกันวันไหนที่เขาเขาเคยขายตลาดนัดวันไหนที่เขาไม่ได้เขาก็อาราธนาให้หลวงพ่อเขาก็ได้
ครับ อืม
สาเหตุที่เขาไม่ได้ก็คือภรรยาเล่นการพนัน
อืมอืม
ภรรยาเล่นการพนันหมดหมดตัวครับหมดตัวต้องต้อง
อืม
ตัวเองต้องหนีหนี้ไปอยู่ต่างประเทศครับ
นี่ครับในการส่วนผสมของเขาเนี่ย
ครับหมดตัวเพราะว่าเล่นการพนัน
อืม
หลวงพ่อช่วยมาหลายรอบ ทีนี้ไม่ไม่เลิกอะไม่เลิกการพนันก็ก็หมดตัว
อืม อืมตอนที่ไปกราบหลวงพ่อหลวงพ่อเขาถามอะไรไหม
หลวงพ่อถามถามเรื่องว่าทำไมถึงจะกราบจะกราบเท้าเลยผมเข้าไปลูบเท้าเลยนะเข้าไปกราบที่เท้าเลยยังยังมีรูปผมอยู่เลย
อ่า ครับ อืมอืม
ผมถ่ายท่านมา
อืม
หลวงพ่อไม่ยอมให้ให้ให้ถอยหลังนะหลวงพ่อถอยไม่ให้กราบไม่ให้กราบหลวงพ่อถามเลยว่า
อืม แล้วเล่าอะไรให้เขาฟังว่า
ก็ก็บอกบอกบอกว่าหลวงพ่อให้ให้ผมครับผมดีใจมากที่หลวงพ่อให้ผมหลวงพ่อก็ถามว่าให้อะไร ให้อะไรเองผมบอกให้ให้ของดีๆครับให้ดีให้ผมอยู่ได้ให้ผมเจริญรุ่งเรืองในที่การงานครับ
อืม
หลวงพ่อก็เลยขยับเท้าเข้ามาผมก็ก้มลงกราบ
อืม
รูป หลังๆจากที่ผมกราบแล้วเนี่ยคนคนต่อมาเนี่ยถัดมาเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เข้าไปเพราะช่วงนั้นหลวงพ่อท่านยังยังสุขภาพไม่ไม่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่
อืม อืม อืม
ครับ
ตื่นเต้นไหมตอนที่ไปกราบ
โอ้ตื่นเต้นเพราะว่าผมผมเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ อ่าผมได้เจอหลวงพ่อแล้วล่ะจริงๆวันวันที่ผมเข้าไปหลวงพ่อไม่ไม่อยู่วัดไม่อยู่
อืมอืม
จะออกกิจนิมนต์ ทีนี้เข้าไปนี่เจอเลย
อืม อืม ท้ายสุดนี่พี่เจริญจะ
ครับ
เชิญชวนคนที่มาแถวกำแพงหรือวิ่งมาผ่าน
ครับ
มาดื่มกาแฟ
ก็
ยังไงดี
อยากฝากเพื่อนสมาชิกในกลุ่มนะครับชมรมของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ
อืม
วัดเกินกฐินลพบุรีนะครับหรือบรรดาศิษย์ที่อยู่ในกำแพงนะครับ
อืม
ท่านที่สนใจ ที่จะผ่านมาแวะคุยกันแลกเปลี่ยน
ครับ
หรือว่าพูดคุยกันนะครับก็เชิญเข้ามาที่
อืม เส้นทางเส้นทางนี้
เมือง อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับเส้นทางพหลโยธินนะครับ
อ๋อตรงนี้นะ ที่จะวิ่งวิ่งไปจังหวัดตาก
ก็ วิ่งไปตากนะครับก็จะเป็นทางแยกเข้าเมืองมา
เลี้ยวขวาเข้ามาเนาะ
เลี้ยวขวาเจ็ดร้อยเมตร
ถ้าขาขึ้นขาขึ้น
นะเข้ามาเจ็ดร้อยเมตรฝั่งขาขึ้นนะครับไปตาก
อืม
เลี้ยวขวาเข้ามา
คือเราเลี้ยวเข้ามานี่เหมือนกับว่าจะไปที่ขนส่งใช่ไหม
ใช่ครับจะจะไปขนส่งถ้าตรงไปจะจะไปถึงขนส่งแต่ว่า
อ๋อ อืม
เราเข้าจากปากสี่แยกมาสี่อ่าเจ็ดร้อยเมตรนะครับก็จะเห็นรถแดงๆนะครับรถแดงครับครับเป็นรถซูซูกิแครี่นะครับ
ครับ อืม รถแดงนะสัญลักษณ์นี้เลยนะอืม ก็จะเป็นพวกกาแฟประเภทไหนบ้างพี่แนะนำคน
สัญลักษณ์สีแดง เป็นกาแฟสดครับร้อนเย็นนะครับก็เป็นกาแฟทั่วๆไปแล้วก็มี
อืม อืม
คล้ายๆกับประยุกต์กับเหมือนกาแฟโบราณก็มีพวกชามี
อืม ผมเห็นอุปกรณ์เนี่ยมันมาอุปกรณ์เนี่ยเหรอพี่ที่ต้มอ่ะ
โอวัลติน ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนใหญ่มาจากเกาหลี
อันนี้มาจากเกาหลีครับผม
ไอ้ที่ว่าหลวงพ่อให้ <laughs> เค นี่แหละครับ แล้วมีมีแบบเล็กแบบใหญ่ด้วยนี่
อันนี้ ครับมีมีตัวเล็กตัวใหญ่ครับผม
นี่นะครับเนี่ย มีแบบเล็กแบบใหญ่นะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ไว้สำหรับ
เป็นทรงที่เกาหลีเขาทำกันใช่ไหม
โชว์ ครับครับมันเป็นของอิตาลีแต่ว่า
อืม
ประชาชนของเกาหลีก็ให้ให้ความนิยมในการต้มกาแฟแบบนี้นะครับ
อืม อืม มันจะเป็นเอกลักษณ์เขาเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับผมก็เลยเอามาประยุกต์ใช้
ประยุกต์ใช้
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเมื่อหกปีที่แล้วเนี่ย
อืมอืม
มาคนรู้จักน้อยมาก
ที่มามามาขายที่นี่นะ
กาแฟประเภทนี้ ครับครับกาแฟประเภทนี้คนรู้จักน้อยมากแต่ช่วงนี้ได้ได้รับการแพร่หลายละมีมีทั่วไปนะครับทั่วไปแพร่หลาย
อ๋อ อืม อืม ก็นี่แหละครับพี่เจริญเจริญไทยนะครับกาแฟสดแอดกำแพงเพชรนะครับรถสีแดงๆนี่แหละครับเนี่ยครับนี่คือสัญลักษณ์เขาเลยนะครับ จะต้องเป็นรถสีแดงนะครับ จอดอยู่ที่นี่นะครับก็วันนี้ในช่อง
<laughs>
Sornor Channel ก็ขอบคุณมากครับพี่เจริญที่มาเล่าประสบการณ์
ครับ
หลวงพ่อเพี้ยนที่ทำให้เรามามีอาชีพที่มั่นคงในเมืองไทยเนาะไม่ต้องไม่ต้องบินไปบินมาแล้วคราวนี้
ครับ ไม่ต้องมีอะไรมาแล้ว
หลายครั้งเนาะ
ครับ
ก็ขอบคุณมากครับพี่เจริญครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ